วันเดี๋ยวคุณดู มีแต่เวทีให้นักร้องร้อง กับกำนันเอกนะ ออกรางวัลมอเตอร์ไซค์ท่านกำนันโกศินทบาล เก้าสามสองห้าครับ ยังไม่หายไปไหน
ช่องเคไทยสวัสดีครับคลิปนี้พามาเที่ยวงานวัดนะครับ งานวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับงานนี้มีขึ้น ในวันที่ เก้า และ สิบ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะฮะ วัดบัวลิ้มราษฏร์บำรุงนะครับวัดนี้อยู่ที่ตำบลโยธกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็เป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่วัด แห่งนี้มีการจัด งานประจำปีขึ้นมานะครับซึ่งปีนี้ผมก็ได้มีโอกาสมาเที่ยว ภายในบริเวณนี้ก็มีการออกร้านขายของนะครับพวกของกินของใช้ต่างๆมากมายนะครับสำหรับปีนี้ ก็ไม่ด้อยไปกว่าวัดอื่นในละแวกนี้นะครับในละแวกอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับ ปีนี้จัดขึ้นสองวันนะครับก็คือวันที่เก้ากับวันที่สิบมีนาคมนะฮะ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะครับวันแรกที่ผมได้มาเที่ยวนี้นะครับก็คือวันที่เก้ามีนานะครับงานยังมีอีก วันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับก็คือวันที่สิบนะครับ ใครที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงนะครับก็เชิญชวนนะครับ มีโอกาสแวะมาเที่ยวมาทำบุญมากราบไหว้ขอพรพระที่วัด บัวลิ้มราษฏร์บำรุงได้นะฮะ เดี๋ยวพาเดินดูในบริเวณ วัดก่อนนะครับว่าปีนี้มี การออกงานออกบูธออกร้านค้าอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ ของกินเยอะนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ทานมื้อค่ำนะครับก็มาฝากท้องไว้ ที่งานวัดแห่งนี้ได้นะครับ เข้าวัดก็ต้อง มาไหว้พระมาทำบุญนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวไปไหว้องค์พระที่พระอุโบสถก่อนนะครับ ภายในบริเวณงานนี้เขาก็จะมี นี่ครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับตามศรัทธา สามารถที่จะเข้าไปไหว้องค์พระในพระอุโบสถได้นะครับของวัดบัวลิ้มราษฏร์บำรุงแห่งนี้ ยามค่ำคืนนะครับเวลาจัดงานเนี่ยนะครับวัดเนี่ยก็ประดับประดาไฟ ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาต่อเงินก่อนนะครับ ต่อเงินต่อบุญต่อทุนไปสวรรค์นะฮะ วัดราชบัวลิ้มเอ่อวัดบัวลิ้มราษฎร์บำรุงโทษทีนะครับก็มี การจัดงานค่อนข้างจะหลากหลายนะครับร่วมมาทำบุญมา
มุมกล้องหน่อย
สักการะมาขอพรมาไหว้พระที่นี่ได้นะครับ ผู้คนก็มาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับปีนี้นะครับก็เหมือนทุกๆปีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปไหว้พระที่ ในพระอุโบสถกันก่อนนะครับก่อนที่จะ ไปเดินชมนับเที่ยวงานวัดกันต่อนะครับ รู้สึกด้านในนู้นนะครับเขาก็จะมีการล้วงไหด้วยนะครับการล้วงไหทองคำนะฮะลุ้นรางวัลใหญ่กันมากมาย องค์พระในพระอุโบสถนะครับของวัดบัวริมราชบำรุงนี้ก็ นี่ครับค่อนข้างสวยนะครับสวยงามมากนะครับประดับประดาแสงไฟเข้าไปเนี่ยก็ ระยิบระยับทีเดียวนะครับ ผู้คนที่มาเที่ยวงานมา เที่ยวชมนะครับก็มากราบไหว้ขอพรกันนะครับขอให้ชีวิตมีแต่ความสุขประสบแต่ความโชคดีนะครับร่ำรวยเฮงๆนะครับ หลังจากทำบุญนะครับไหว้พระขอพรแล้วนะครับก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับงานประจำปีในโซนอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับ ก็คือการลุ้นรางวัลนะครับร่วมทำบุญกันนะครับก็ เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่ มีการล้วงไหทองคำลุ้นรางวัลใหญ่กันนะครับ ประชาชนที่มาเที่ยวงานนะครับก็จะได้ลุ้นรางวัลนะครับ บัตรใบละยี่สิบห้าบาทนะครับยี่สิบห้าบาทนะครับก็ซื้อบัตรหน้างานได้นะฮะ ย้ำนะครับงานมีวันที่เก้าและก็สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ คืนนี้เป็นคืนแรกนะครับคืนนี้ผมมานี่เป็นคืนแรกนะครับ ยังมีอีกคืนหนึ่งนะครับก็คือพรุ่งนี้วันที่สิบนะครับยังมีอีกคืนหนึ่งนะครับใครที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงก็สามารถที่จะมา
ของรางวัลเดี๋ยวคุณดู มีแต่เวทีให้นักร้องร้อง
เที่ยวชมนะครับมาล้วงไหทองคำลุ้นรางวัลกันได้นะครับ
แล้วพรุ่งนี้ของจะขึ้นเวทีแบบนี้อย่าง
นี่ครับประชาชนก็มาค่อนข้างเยอะนะครับ
เวฟซัก นะ ท่านร่วมกับกำนันเอกนะ
รางวัลที่อยู่บนเวทีนี้ก็ออกหมดนะครับ
ออกรางวัลมอเตอร์ไซค์ในพรุ่งนี้นะครับ
ออกหมดเป็นวันต่อวันนะครับ
นะและท่านจะมาเป็นประธานเปิด
ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่ประชาชนในละแวกนี้ให้ความสนใจนะครับ
อ่าเวทีไหทองด้วยนะครับ แล้ว แอล อี ดี สาม
นี่ครับลุ้นลุ้นกันเลยนะฮะล้วงมาแล้วก็มาลุ้นกันฮะจะได้เบอร์อะไรนะครับ
เก้าสามสองห้าอ่ะ ท่านนายกมาเลย คณะกรรมการหรือว่าท่าน
เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นะครับรางวัลเล็กรางวัลใหญ่มีมีนะครับก็ใครที่ได้รางวัลเล็กก็ถือว่าเป็นการทำบุญช่วยวัดไปนะครับ
นายกองค์การบริหารส่วน ตำบลโยธกา ท่านกำนันโพธิตบาแต่วันนี้ต้องยอมรับว่ามีงาน
รางวัลใหญ่ก็มีมากมายนะมีพัดลมตู้เย็นนะฮะ
และมีงานบุญงาน
ทีวี อย่าลืมนะครับ งานประจำปีของวัดบัวลิ้มราษฏร์บำรุงนะครับ ปีนี้จัดขึ้นสองวันก็คือวันที่เก้าและก็สิบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ยังมีเวลาอีกพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะครับ ขอบคุณนะครับ